น้อมถ่อมตนนะครับขอให้ มีความสุขยิ่งขึ้นไปทางในชาตินี้และชาติหน้ากับนะถ้าเกิดขึ้นถ้าในชาติหน้าก็เสมอสุขขอได้พบ มุ่งสู่พระนิพพานด้วยเถิดสาธุ โอ้อยู่ทั้งพื้นนะครับ อยู่ทั้งทิศใต้นะครับ น้ำคุณแม่ครับคุณแม่เป็นมาท่านนะครับอยู่ทั้งทิศใต้พอแล้วครับเดี๋ยวไปกระเย็นอยู่ครับ ทางท่านอาจารย์นะครับคุณแม่หมอมันกำลัง ลำเลียงอยู่ครับกำลังเลียงอยู่ครับขอกราบเรียนเชิญนะครับทางโน้นเพราะว่าอากาศร้อนนะครับก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมก่อนที่จะเริ่มพิธีนะครับเราก็เอาน้ำเย็นๆก่อนครับเอาน้ำเย็นๆครับ รับประทานอาหารให้อิ่มครับรับประทานน้ำเราพร้อมทุกอย่างครับจิตใจของเราครับรับพร้อมที่จะรับสมาทานศีลครับรักษาศีลในวันนี้ครับเพื่อจะก็ เอาบุญเอากุศลครับเพื่อจะหนุนนำส่งครับให้เรา มีความสุขเป็นเสบียงของเรามีอย่างเดียวนะครับ มีอย่างเดียวครับก็คือบุญเท่านั้นทำบุญเท่านั้นสุโขปุญญสะอุจโยนะครับบุญเท่านั้น ที่จะนำติดตัวของเราไปนะครับในชายในภายภาคหน้าในชาติหน้า